คุณเสถียร แก้วพิทักษ์ และครอบครัวจากจังหวัดอุบลราชธานี ทำบุญสร้างวัดเป็นจำนวนเงิน 200 บาทเจ้าค่ะ โมทนานายเสถียร แก้วพิทักษ์ และครอบครัว จากจังหวัดอุบลราชธานี ทำบุญสร้างอุโบสถสร้างวัดเป็นจำนวนเงิน 200 บาทเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุ บุญรักษาพระคุ้มครอง สำเร็จนะ
นี่แหละครับ สวรรค์บนดินเบิ่งครับ อยู่พี่น้อง โอ้ย ผู้ใดบ่เคยทันได้มา มาเด้อครับพี่น้อง นี่ผมกับเพียเทื่อแรกเนาะ งดงามอีหลีครับ งดงามอีหลี งดงามครับผม เมฆไหลย้อยๆ นะครับ ฟ้า
โอ้ย โทษค่ะเลย
สวยงามมากครับ สวรรค์บนดิน
ไหนถ่ายให้ ถือดิ พอหลบ ไปไหว้
สวยงามมากครับพี่น้อง สวรรค์บนดินพี่น้อง วัดผาคำซ่อน สวยงามดีครับ สวรรค์บนดิน ผู้ใดบ่ได้เคยได้มาก็มาเด้อพี่น้อง งามอีหลีครับ ผมกะครั้งแรกครับในชีวิตที่มา ได้มากราบมาไหว้ งามครับ นี่ครับ พื้นครับ แต่งเป็นลายไม้สักครับพี่น้อง เพิ่นใส่ไว้ งามดีครับ ตัวนี้เพิ่นมีลิฟต์สำหรับพระอาจารย์ มีลิฟต์ขึ้นพร้อมครับ งามครับ แกะสลักได้งามแฮงครับ สวรรค์บนดิน คือเพิ่นว่าอีหลีครับ ข้างบนนี่เพิ่นต้องมีน้ำนะครับ เพราะว่าเป็นพญานาค เห็นบ่ เฮ็ดคล้ายๆ ถ้ำพญานาค ข้างบนเฮ็ดเป็นน้ำนะครับ ซึ่งสิแกะสลักกัน เฮ็ดงามนะครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดมีน้ำไว้ทู่หม่องเลยครับ ถ้ามีรูปพญานาค นี่ครับ เฮ็ดดี มีพญานาคข้างบนต้องมีน้ำนะครับพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตครับที่มา
ทั้งญาติมิตรบริวารได้พึ่งพา
ประณีตแฮงครับ
ลอยมาราบรื่นทุกคืนวัน ได้บูชาล้ำเลิศประเสริฐยิ่ง คือความจริงได้เห็นเป็นมิ่งขวัญ ปางเปิดโลกส่องสว่างอย่างฉับพลัน มีความสุขทุกคืนวันทุกท่านเอย ตั้งนะโมสามจบครบคาถา น้อมเคารพในธรรมพระสัมมา พุทธเจ้าทรงเมตตามาเปิดทาง แสงสว่างคือแสงธรรมนำชีวิต โลกมืดมิดด้วยกิเลสที่เราสร้าง พุทธองค์ทรงเปิด
ข้างในสวยงามแฮงครับพี่น้อง โอ้ย สวยงามมากครับ สวยงามมาก เฮ็ดงามเนี่ยครับพี่น้อง ครับ บุญบารมีครับ นี่ล่ะ โอ้ ขนาดในห้องครับจอเพิ่นสาย งามอีหลีครับ โพธิ์เงินโพธิ์ทอง ป่านี้ได้งามดีครับ พี่พระอาจารย์เพิ่นครับ ของวัดเพิ่นครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ พาพี่น้อง มื้อนี้สายบุญนะครับ พี่น้องมาทำบุญครับพี่น้อง วัดผาซ่อนแก้วครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นี่นะครับ สวยงามแฮงครับ นี่กลางคืนนะครับ พี่น้อง นี่กลางคืน นี่สวยงามมาก นี่นะครับ มากับฝนตกพอดีเลยครับพี่น้อง วัดผาซ่อนแก้ว สวยงามมากครับ กลางคืนเพิ่นเปิดไฟครับพี่น้อง นี่ มีบุญครับ ได้มา กำลังมาเป็นเทื่อแรกเลยแหละครับพี่น้อง นี่ มาเป็นเทื่อแรก มาฮอดค่ำ ค่ำ มื้ออื่นเพิ่นก็สิทำพิธีถวายเทียน รถตู้ประมาณ 130 คันครับ มาวัด เพิ่นมาสายบุญครับ พี่ทั้งพี่ โอ้ สวยงามอีหลีครับ เคยเห็นแต่ในเพิ่นถ่ายลงเนี่ยนะครับ งามอีหลีครับ สวยงามครับ น่ามาเที่ยว น่ามาทำบุญครับพี่น้อง นี่ครับ ความสวยงามกลางคืนครับ โอ้ย งดงามครับ ว่ามันอยู่สรวงสวรรค์ครับพี่น้อง วัดผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นครั้งแรกครับ ของเกษตรทฤษฎีใหม่ได้มาเที่ยวครับ ถึงสิอยู่ประเทศไทยก็จริงครับ แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาครับพี่น้อง ถือว่างดงามอีหลีครับ งดงามแบบประณีตมากครับ ตัวนี้มาฮอดค่ำๆ ครับพี่น้อง มาฮอดค่ำก็หาจอดรถตู้ครับ รถตู้ให้อาจารย์มา วัดป่าอุบลวรรณครับพี่น้อง อุ้ย สวยงามดีครับ
เอาไปก่อน
สวยงามอีหลีครับพี่น้อง โอ้ สาธุ เพิ่นสร้างได้งามนะครับ ว่ามันสรวงสวรรค์เลยครับพี่น้อง บาดนี้ถ้ามองไปด้านพุ้นครับ พุ้นครับ เอ้ย งามแฮงครับพี่น้อง นี่นะครับ งามดีครับ ขนาดกลางคืนนี่ครับพี่น้อง เพราะว่ามาฮอดหว่างค่ำนั่น กำลังสิเห็นทะเลหมอกเลยครับพี่น้อง ฝนพันมาเลยครับพี่น้อง ผมสิถ่ายทิวทัศน์งามๆไปฝากพี่น้อง ทะเลหมอก สวยงามมาก ขนาดมืดหนึ่งมืดเลยนะครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวนี่มาหลายครับ มีทั้งประเทศไทย ประเทศจีน กรุงเทพฯ อู้ ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยว เป็นวัดที่คนมาแสวงบุญหลายครับพี่น้อง ทำบุญ เพิ่นจั่งได้งดงามปานนี้ครับพี่น้อง มาเบิดครับ มีทั้งจีน ทั้งคนไทยต่างชาติครับพี่น้อง ขนาดค่ำแล้วทุ่มหนึ่งก็ยังมาอยู่เด้อครับพี่น้อง สวยงามมากครับ สวยงามมากครับ กลางคืนครับ เพิ่นเปิดไฟให้ 6 โมง ทุ่มหนึ่งนะครับ ยังมีคนมาตลอดเลยครับ เที่ยว คนมาเที่ยวนี่ ท่องเที่ยวหลายนะครับพี่น้อง นี่ครับ หลายแฮง มาแต่ละมื้อ ทางไกล ทางไกล เฉพาะรถตู้สายวัดป่าครับ มื้อนี้ 130 คันครับ ทั้งมื้อวานทั้งมื้อนี้ครับ มาท่องเที่ยว
พร้อมด้วยคณะสงฆ์ และก็ญาติโยม คณะผู้ปฏิบัติธรรมสายบุญของอาจารย์สุพิษก็มีการแห่ผ้าห่มเจดีย์ใหญ่ บูชาพระบรมสารีริกธาตุ พี่น้องก็ร่วมได้นะ ตอนนี้ทำบุญตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวท่านจะมานะครับ นะ ทำบุญตรงนี้ก่อน ทอดกฐินกับหลวงพ่อก่อน <laughs> อ้าว ทอดกฐินกับทางวัดนะ ใจบุญใจศรัทธา สุขอโมทนาคุณสาวิตรี บัตรพันธนะนะ ทำบุญสร้างโบสถ์ 100 บาทเจ้าค่ะ โมทนาคุณไตรธิดา สำเร็จนะ โฆษกก็จะทำหน้าที่ไปเรื่อยๆ จ้า พี่น้องก็มาร่วมบุญได้ เนี่ย ตรงเนี้ยเป็นเจ้าของวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะ สร้างวัดสวยๆ เจ้าค่ะ เรียนเชิญนะจ๊ะ เอาเงินใส่ตู้ค่ะ ใส่ตู้ตรงเนี้ยนะ สุขอโมทนา น.ส. ภัทราวดี เชื้อคำฮด นายสุ